เลขมงคลวันพระใหญ่ คอหวยคำชะโนดอึ้งไปตามๆกัน เลขธูปแตก ตรงเลขน้ำตาเทียน คอหวยคำชะโนดส่องเลย เลขมงคลวันพระใหญ่ อึ้งไปตามๆกัน น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์บังเอิญตรงกับเลขธูปเสี่ยงโชค วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ตรงกับวันมาฆบูชา สำหรับที่เกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนพญานาคราชพ่อปู่ศรีสุทโธ ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันนี้ถือว่าตรงกับวันสำคัญของชาวพุทธ ที่เกาะคำชะโนด แรงศรัทธาที่มีต่อองค์พ่อปู่แม่ย่านั้นอย่างแน่น มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ทำเอาภายในเกาะนั้นแน่น เพื่อขอพรขอโชคลาภในวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 สำหรับคนที่ชอบหาตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคยิ่งตรงกับวันสำคัญพลาดไม่ได้ หลังจากไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าแล้ว พลาดไม่ได้ต้องแวะที่ลานบวงสรวง สำหรับที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดพ่อจำประจำลานบวงสรวงได้ทำพิธีบวงสรวงเปิดทรัพย์รับโชค ในวันสำคัญให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร หลังพิธีเสร็จแล้วต้องส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์พิธี น้ำตาเทียนเห็นเป็นเลข 816 เป็นที่แปลกใจ เลขธูปเสี่ยงโชคที่จุดในพิธีบวงสรวงมีเลข 116 บังเอิญตรงกับเลขน้ำตาเทียน ทำเอาทุกคนที่ร่วมพิธีอึ้งไปตามๆกัน ส่วนคนชอบตัวเลขเบิ้ล 44 55 ต้องผิดหวัง เมื่อวันที่ผ่านมาแผงจำหน่ายลอตเตอรี่ในเกาะคำชะโนดกว่า 200 แผง มีคนมาเหมาเลข 44 55 ไปหมดแล้วในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้